เฮในรัง ห้า เกมติด Chelsea เปิดบ้านเฉือน Spurs หนึ่งถึงศูนย์ ขยับรั้งท็อปโฟร์สำเร็จ ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง Chelsea พบ Spurs ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเกมมาแค่เริ่มเกมมาแค่นาทีเดียวเจ้าบ้านเกือบได้ประตูนำจากการเปิดบอลยาวนิโคลัสแจ็กสันหลุดเข้าเขตโทษมิกกี้ฟานเดอร์เฟนตามมัสกัดไปโดนขาพุ่งชนเสากระดอนออกมาอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ สี่สิบสี่ Singha Blues น่าจะได้ประตูนำแบบสุดๆ เปโดรเนโตขึ้นเกมทางขวาก่อนเปิดไปเสาสองถึงเจดอนซานโชได้กดเต็มๆแต่กูเยโมวิคาริโอปัดได้เหลือเชื่อหมดครึ่งแรกยังเสมอกัน ศูนย์ถึงศูนย์ กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบ เจ้าบ้านยังเดินเกมบุกต่อโคนพาวเมอร์เปิดบอลจากฝั่งขวาเข้าเขตโทษ Enzo เฟร์นันเดสลอยกกตุงตาข่าย Chelsea นำ หนึ่งถึงศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบหก เจ้าถิ่นมาได้ลูกฟรีคิกหน้าเขตโทษบอลถูกเปิดเข้าเขตโทษแนวรับ Spurs เตะทิ้งมาเข้าทางมอยเซสไกเซโดกดสวนตุงตาข่ายแต่ วี เอ อาร์ ไม่ให้เนื่องจากล้ำหน้าไปก่อน นาทีที่ หกสิบเก้า ไก่เดือยทองส่งบอลตุงตาข่ายจากลูกยิงไกลของปาบซาตัวสำรองแต่ผู้ตัดสินไม่ให้เนื่องจากเป็นจังหวะทำฟาวล์ก่อนหน้า จบเกม Chelsea เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ Spurs หนึ่งถึงศูนย์ เก็บ สาม แต้มสำคัญขยับรั้งอันดับ สี่ ของตารางหลังแข่ง สามสิบ นัด รายชื่อผู้เล่น Chelsea พบ Spurs Chelsea สี่ถึงสองถึงสามถึงหนึ่ง โรเบิร์ต ซานเชส มาโลกุสโต เทรโวชาโลบา ลีวายโคนวิล มาร์กูกูเรยา Enzo เฟร์นันเดส มอยเซส ไกเซโด เปโดรเนโต โคนพาวเมอร์ เจดอนซานโช นิโคลัส แจ็กสัน Spurs สี่ถึงสามถึงสาม กูเยโมวิคาริโอ เจสเปน คริสเตียนโรเมโร มิกกี้ฟานเดอร์เฟน เดสตินีอูโดกี ลูคัสเบิร์กวัน โรดริโกเบนตันกู เจมส์แมดิสัน วินซงโอโดแบร์ ซนฮึงมิน โดมินิก โซลันกี